บริการยืมระหว่างห้องสมุด บริการยืมระหว่างห้องสมุดคืออะไร บริการยืมระหว่างห้องสมุด เป็นการติดต่อขอยืมหนังสือ หรือติดต่อขอถ่ายเอกสาร ที่ห้องสมุดของเราไม่มี จากห้องสมุดหนึ่งไปยังห้องสมุดหนึ่ง โดยปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกัน วิธีการยืมระหว่างห้องสมุด ผู้ใช้บริการมาติดต่อด้วยตนเอง โดยไปติดต่อที่เคาน์เตอร์บรรณารักษ์ หากเข้ามาหาที่ห้องสมุด แล้วไม่พบหนังสือที่ต้องการในห้องสมุด ค้นในเว็บ OPAC ก็ไม่เจอ แต่ไปค้นเจอจากห้องสมุดอื่น ก็สามารถติดต่อขอยืมกับบรรณารักษ์ได้โดยตรง แล้วแจ้งข้อมูลกับบรรณารักษ์ว่า ต้องการหนังสือชื่ออะไร อาจจะบอกชื่อผู้แต่ง หรือบอกชื่อห้องสมุดที่มีหนังสือที่ต้องการก็ได้ หลังจากนั้น บรรณารักษ์จะให้กรอกแบบฟอร์ม หากหนังสือที่ต้องการอยู่ภายใน 5 วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในการยืมและการส่งคืน วิธียืมระหว่างห้องสมุดแบบติดต่อออนไลน์ โดยให้เข้าไปที่ library.trang.psu.ac.th เมื่อเราเข้ามาในเว็บนี้ เราสามารถค้นหาหนังสือที่ต้องการได้ โดยค้นจาก Poolinet Catalog Sharing หรือเรียกว่าข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค เพราะว่าผู้ใช้บริการจะเสียค่าใช้จ่ายน้อย ถ้ายืมตัวเล่มอาจจะฟรี จ่ายแค่ค่าไปรษณีย์และค่าส่งคืน ให้เราเลือกไปที่เมนู Search เลือกห้องสมุดภายในมอ และเลือกสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลง เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลง หรือ clib.psu.ac.th ให้เลือกที่คำว่า Poolinet โดยใส่คำค้นชื่อหนังสือ หรือชื่อผู้แต่งที่ต้องการ โดยสามารถเลือกประเภทการค้นหาได้แบบต่างๆ คือ ค้นหาโดยคำสำคัญ ชื่อเรื่อง หรือค้นหาโดยชื่อผู้แต่ง คลิกค้นหา เมื่อเราเลือกหนังสือที่ต้องการได้แล้ว และหนังสืออยู่ภายใน 5 วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ให้คลิกคำว่า Inter Library Loan Request การกรอกรายละเอียดในแบบฟอร์มออนไลน์ที่กำหนดไว้ บรรณารักษ์จะเป็นผู้ทำการกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลสำคัญในแบบฟอร์มที่ต้องการ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการจัดส่ง เมื่อข้อมูลที่กรอกครบถ้วนและสมบูรณ์ดีแล้ว บรรณารักษ์ก็จะส่งจดหมาย ส่งอีเมล ไปที่ห้องสมุดอื่น เพื่อติดต่อขอยืมหนังสือเล่มที่ผู้ใช้บริการต้องการ เมื่อหาหนังสือได้ก็จะติดต่อกลับไปที่ผู้ใช้บริการให้มารับหนังสือที่ห้องสมุด หากข้อมูลเป็นไฟล์เอกสาร ผู้ใช้บริการก็รอรับที่อีเมลได้โดยไม่ต้องมารับที่ห้องสมุด ถ้าเป็นสำเนาเอกสารต้องมารับที่ห้องสมุดด้วยตนเอง และเมื่อใกล้ครบกำหนดส่งคืนหนังสือ ให้ผู้ใช้นำหนังสือมาส่งคืน เพื่อทำการส่งหนังสือคืนห้องสมุดต่างๆ ได้ทันเวลา ซึ่งถ้าห้องสมุดภายใน 5 วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็จะไม่เสียค่าบริการในการจัดส่ง แต่ถ้าหากผู้ใช้บริการส่งหนังสือเลยกำหนด ผู้ใช้บริการก็จะต้องจ่ายค่าปรับ และค่าส่งคืนหนังสือด้วยตนเอง